เอานำท่วมเคหนาใสทองทุกคนจัแไปนี้เลยนำท่วมนำท่วมพาไปไห้อยู่วันนี้ยิงขึ้นมาแหงขึ้นแหงขึ้นได้ได้ีวันนี้ก็คือวันทีซ่องเนาะวันทีซ่องท่องเดือนเจ็ดทุกคนดูไปถายขื้อได้ดู ไปขึ้นไปขึ้นบ่ว่าคือดับละยังจับอยังไงเนี่ยพรทันอะไรอะไรไปนำทัวมที่นาสายทองเด้อนาสายทองมั่วขั่วบุกกาลุยเลยกาขึ้นเบี้ยไฟไฟเลยบุกกาเซียนเด้อขึ้นสาจีไปกันเลย กูสร้างงามเรว่อมาน้าดดองแบบแบบกะทันหันยได้ทุกคนไปไปไปสกุลขเเขาขเอกเออนาสายทองนี่ขี้มานี่ยยู่ลุกน้ำยังยู่ลุ้มเลย

ไปเคลื่อนบ่อเวยบรูาเขามาเว็บประธานขั้นเลยต,ตลาดลงหัวขัว่วเนาะตลาดลงหัวขั่วโอ้โหตลาดลงหัวขั่วเด้อตลาดลงหัวขั่วนะใายทองทุกคนนำท้วนเว็บประธานขั้นโอ้คักเลยไปหัวได้แระบาดนี่ชิลุยเลยเขา ยันก oh. oh, oh, ับเร่ bye, bye ิมโอ้โอ้ทางนี้มันน้ำน้ำจะไล่แหงเนาะเออมันจะบูบูเลิบไ่ทางนู้นนะเหงลึกเลยอ้าวไปไปเด้อไปไปเด้อไปได้อยู่วะอ่ากันน้ำนะทุกคนโอ้แบบกระธานฮันได้เลยนี่ มีคันคู่กันเนาะเพราะัวไม่เหอนเขานนะโอ้พวกรถเลอะตุกนี่แล้วโอ้ยเดียะทันหันเลยนี่นำ้นำ้เก,ก,กตนาสายทองเรอวนหัวขั้วตราดห,หัวขั้วตราดานนุ่มหัวขั้ว ควบรุดเขาออกลายแท้ไล่ปะมีความเสี่ยงให้ไล่เตอร์โบนี่นี่มีก็เมนเสี่ยไลย่นักเลยเลยเบิ่งเง่นไล่คันเละไปจอดอยู่นั้นนะ่ะนี่ไล่คันแน่โอ้โหค้ยเลยเขาอ่ะไล่คันเดอ้อจักรลับอยู่แถวนี้เดอ้อเสียงเงินนักดูแลคันจักรลับเดียวจั่งตั้งล้อเล่นเป็นลานขึ้นเลยเออใครเอามาไล่แล้ว เกาะเสียงเด้อเข็นนาสายทองเด้อเข็นนาสายทองตลาดลุ่มพว่งพ้ว ไฟเลยก็ทำขิ่ทางไปเลย บบ่เขามาเรียบผ่านท่านเลยท,ทุกคนกูเลยเรื่องทางทางนี้มีสตินำกันเด้ออันตรายที่สุดเลยช่วงนี้ก็นำทันะวร์นครร่วเลยวะ เพชรันธหันทุกคนโอ้ทวมเลยเขตนาสายทองเออสุดๆฮอนๆเลยเด้อนี่โอ้สุดๆฮอนๆนำทวมนะขอหลวงเบียงจันแล้วทุกคนเท่วเขตเท่วเขตนาสายทองเนาะนาสายทองอ โอ้อันนี้นี่มันยึงมาแบบใบใยเลยนี่ไใบจะออกมาฮอตเอไอเอ็นน้ำมาเด่นนี่ออกมาเนี่ยน้ำหัวเลยนี่ผู้บอกบู่บ้าอ๋อมันเขามาแบบใบใยแบบกระทันหันเลยนะเนาะนี่ทางนี้กับเขา,าีกและใครจะทุ่มเลืทางไปเลือดทางวันนี้เล้วนะ น้ำจะยึ้งขึ้นเมื่อไรทุกคนเขตนี้เนะาะเพราะเหมือนยึ้งแบีบกระทันหันเดี๋เขต็ดนาสายทองนี่ทั่วเมื่อไรเคลโอ้วัดเซี่ยวเลยเมื่อกี้เอาเอาเอามาอันวันเซี่ยวเลยเลยะว่ามอกอล,ล้องรถห้องจะตั้มขนาดเคล็ดนี้เนาะเขตทางทางขวามือนี่ทั่วเมื่อไรเนี่ยโอ้ปวดทั่วเนาะอันนี้เน,นาะอ,อันมมน,นะอน,น,นี้ยังอยู่ซุ่มเนาะ ทวงแต่เตบ้านหัวสร้างไปเตบ้านหัวสร้างไปถังนั้นท่วมมืดเลยเลยมันจะท่วมเบียบกระทันหันนะ จะยืงขึ้นมเขขนมื่อไรทุกคนเขตนี้เนาะอ่าเหมือนยืงแบีบกระทันหันเลยเขล็ดนาสายทองนี่ทั่วเมื่อไรเขล็ดโอ้วัดเซี่ยวเลยเมื่อกี้เอาเอาเอามาอันนี้วัดเซี่ยวเลยเลยกว่ามอกล้องรถเขาจะตั้มขนาดเคล็ดนี้เนาะเขล็ดทางทางขวามือนี่ทั่วเมื่อไรนี่โอ้ปวดทั่วเนาะอันนี้เนาะอันนี้ยังอยู่ซุ่มเนาะ ทวมแต่เขตบ้านหัวสร้างไปเขตบ้านหัวสร้างไปทางนั้นท่วมมืดเลยเลยมันจะท่วมเบียบกระทันหันนะ่ะฝนบุตุกเลย buổi nay là đây, tuần nay à, tuần nay rớt ma buổi nay rồi, có lên cuốn ở lại hầu hao nhung búp đấy, yu mà thua luôn đấy.